สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับพบกันบรรยากาศเช้าๆวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เดินทางมาจาก สระบุรีมา ในเมืองโคราชนะครับ เพื่อ จะเอานกเชลยมาจับรวมกับครบนะครับเนาะ แล้วก็จะเอานกมาต่อด้วยครับ
ครับผมถึงหมายแล้วครับ บ้านหนองปรือนะ ผมนึกต่อสายไฟแหละทำสายไฟเล่นด้วย หมายเลยครับแก้วมังกรครับ เจ้าแก้วมังกรนะ หมายแรกของเจ้าแก้วมังกรครับขอติดตามครับผม รถมาพอดีครับ รถตุ๊กมาพอดี อย่างเหนียวเลย เอาลงก่อนครับ เดี๋ยวเอากล้องออกดีกว่า สงสัยจะตื่นกล้อง เอาขึ้นใหม่ครับ
ปลาเขาแล้วครับผม รอบสามแล้วครับ โอ้ รถตุ๊กตุ๊กผ่านมา เข้าสามรอบก็ผ่านสามรอบเนาะ นี่รอบที่สี่แล้วครับ รอบที่สี่แล้ว โอ้ จะทำได้บ่เนาะนี่ นกป่าคึกดีอยู่ครับ คึกดี คึกดีอยู่ แต่แบบแหม รถเนาะ นกป่าเนาะ มันบ่ค่อยชินกับรถเท่าไหร่ครับ รถมามันก็หนี หนี หนี เรื่องปกติเนาะ เสาไฟบ่ได้สูงอะไรมาก เขานี่ครับ อีกรอบละ สงสัยตัวเมียเขาก่อนแหละ ไอ้ตัวผู้ยังอยู่ในต้นไม้อยู่ครับ ตัวผู้ยังอยู่ต้นไม้อยู่ ตัวนี้ตีตะไลมาหลายรอบไปเด้ สามรอบละ ไปเรียกไป คอยดูมันจะมีรถมาไหม ถ้ามีรถมานี่ผมย้ายครับ <laughs> ผมย้ายไปเขาใส่ต้นไม้ดีกว่า
ไม้เราตัวนึงครับ ไม้เราตัวนึง ไม้เราตัวนึงสงสัยไอ้ตัวนี้จะเป็นลูกมันแหละดูเลย ตัวน้อยกว่าไอ้ตัวเมียครับ อันนี้เป็นลูกมาแล้วลูกโตแล้วครับ ลูกโตแล้ว ถ้าไม่ใช่ลูกก็น่าจะเป็นไอ้ตัวเสียงเล็กครับ เห็นมันคันอยู่ครับเสียงเล็กๆครับฝั่งนู้นฝั่งขวาเนาะ ตัวผู้ ตัวพ่อมันก็ยัง ขันอยู่ครับ ขันอยู่ตัวนี้ เมื่อกี้ผมใส่กล่องติดพเนียดครับสงสัยเข้ามาแล้วมัน ใส่เห็นกล่องแหละ ขึ้นหัวเสาเราเชิงตะกุกตะกักโดดไม่โดดสุดท้ายลงรถมาจอย อันนี้ครับรถตุกตุกแหละบ้านผมเรียกรถตุกตุกผมมีแตนนะเนาะ เอาสามรอบมาสามรอบแม้โอ้โห อันนี้รอบสี่ครับถ้ารอบนี้เข้ามาแล้วไม่เหยียบเนี่ยผมย้ายแน่นอน รอรุ่นนี้ครับ รอรุ่นครับผมเดี๋ยวตัวผู้เข้ามาผมจะถ่ายใหม่ครับผม ครับเข้ากันแล้วครับ โอ้นกป่าเก่าแล้วครับตัวนี้ เก่าเลยครับตัวนี้ เกี่ยวความเก่าของนกป่านะแก้วก็ถึงมีอาการเหมือนกันแหละ ดินเนาะ ขยับไปไกลๆเลยเรื่อยๆครับ ไอเรื่องความเหนียวนี่ไว้ใจได้เลยครับ นกป่า หนองปือโนนสูงเนาะ เหนียวใช้ได้เลยนะครับ เสาไฟนี่เนี่ยจะทำได้มาประมาณสักไม่ถึงปีแล้วมั้งครับเนี่ย ผมมาครั้งที่แล้วยังไม่มีเลย เอาไม้ตัวครับ ตัวเมียน่าจะเป็นตัวเมียครับเป็นไปละเอ้าหนูเอียง ไอ้หลิวตันอย่าทำเสียเรื่องนะหลิวตัน เนี่ย ไอ้ นกเอียงบินไปก่อนไอ้เอียงไอ้เอียงเอ้ย เห็นไหมเขาตีกันอยู่นกเขาก็ตีกันอยู่มาทำไม พี่เอียงจ๋าออกไปก่อนจ้าพี่เอียงจ๋า โอ้โหเดินเข้าไปไกลอีกเอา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 มึงเด้อ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าเสียเรื่องนะเว้ย โอ้โหนกไอตัวนี้ยิง แหม กว่าที่เข่าเนาะเรียกตั้งนานหามึง อย่านะไอเอียงอย่านะไอเอียงอย่านะออกไปซะเอียงเอ้ย เอ้ยเรียกคำพูคันกันได้นกป่านะ ไม่ธรรมดาครับ จะได้อยู่ครับ มีคารมอยู่ครับ เรียกสลับคูครับ ป่าตัวนี้ คงจะอยู่มานานพอสมควรละมั้งตัวนี้นะเหนียวขนาดนี้เอาไปเลย บินไปซ้าย ขึ้นบนหลังพะเนียดอีกอย่างมึงอย่าทำเสียเรื่องนะมึง รีบไปซะ เขาตีกันอยู่นกเขาก็ตีกันอยู่มาทำอะไร อย่านะเว้ยอย่าทำเสียเรื่องนะเว้ยไปแล้วไปแล้วเดินไปแล้วไปแล้วครับเดินไปแล้วไกลๆครับ เดินไปไกลครับ เดินไปเลยครับ ไอเอี้ยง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 เลวจริงๆไอเอี้ยงมึงเล่นกูซะแล้ว โอ้มาอีกตัวแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับ เอา มาอีกตัวแล้วงานนี้ ไม่ช่วยเพื่อนละ เอามาโอ้โหเพียบเลย3 4 ตัว5 ตัว 6 ตัวลุมเบิ้ลแล้วครับ ช็อตเด็ดแล้วผม ตายแล้วคราวนี้มึงเอ้ย งานเข้าแล้วครับนี่เขาเรียกช็อตเด็ดไหมเนี่ย ตอนนกเขาใหญ่ในนกเอียง มันก็ไม่ไปเนาะ ตายเลยนกต่อผมตื่นหมดเลยเนี่ย ช็อตเด็ดเลยครับช็อตเด็ดเลยครับโอเคครับเอาลงกันครับโอ้ครับพี่น้องเอ้ยนกกำลังเข้ากันดีๆเนาะ นกเขาใหญ่โอ้โหกำลังเข้านาช้างเลยฮะมันยังไม่ไปเลยครับเนี่ย นู่นๆเห็นไหมรู้ เสานั่นครับโอ้โหฝูงหลิ่วตันมาจากไหนก็ไม่รู้มาเต็มเลยครับ งานนี้มีแพ็คคู่ครับหาเลยครับ เอาลงให้ดูครับผม ตายแล้ว เอาครับต้องปล่อยกันครับ งานนี้มีเฮเลย กำลังเข้ากันดีๆเนื้อมาอย่างไงนะครับคู่ เบิ้ลเลย สองตัวเลย โอ้ ไป
ทำอะไรอ่ะ
จ้า
ต่อนก
ต่อนกเขาใหญ่ครับ
นี่
เลยนกเอี้ยง
ได้อะไรนกเอี้ยง
จะปล่อยแล้ว
เออ
ไปไปไปปล่อยทำคลิปลง YouTube
เออ
ไปครับทางใครทางมันไป
เออไป
บายบ๊ายบาย ครับ คลิปนี้ก็ไม่เหี่ยวนะครับ หลิวตัน2 แต้มครับ สวัสดีครับผมไม่เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมติดตามช่องนะครับหนึ่งนกเขาใหญ่ครับขอบคุณครับ